สวัสดีครับทุกคนกับพวกผมแบงค์กับช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้นะครับผมกลับมาแล้วกับการรีวิวน้ำหอมของ Souvenirs Parfum อีกเช่นเคยครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ 3 ที่ผมนำมารีวิวแล้วนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะมีตัวที่เป็นเชอร์รี่ อีกตัวนึงก็เป็นกลิ่นของน้ำผึ้งตัวนี้จะเป็นกลิ่นของ แลกไล แลกไลมาคุยกันเอา ID เธอมาให้กันแล้วเรามาคุยกันทุกวันแลกไล เอาจริงนะแฟนคลับไอยูอ่ะเกลียดกูยิ่งกว่า Mariah Carey อีกจ้าเพราะว่าเมื่อกี้กำลังร้องเพลง Lilac ของ IU นั่นเองครับซึ่งน้ำหอมวันนี้ที่ผมจะนำมารีวิวเป็นกลิ่นน้ำหอมของ Souvenirs Parfum ที่มีชื่อว่า After Rain Lilac Eau de Parfum นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าน่าจะเป็นกลิ่นที่มีความฟ้าหลังฝนหลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับผมแล้วก็แบบตกใส่ดอก lilac อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าดอก lilac อ่ะเราเคยเห็นไหมผมพูดตามตรงนะผมไม่เคยดมจริงๆอ่ะแต่ว่ามีหลายกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นประมาณนี้อารมณ์แบบผมรู้สึกว่ามันมีความใกล้ๆกับไอริสประมาณนี้หรือเปล่ามีความแป้งๆนิดนึงนะครับสำหรับ After Rain Lilac เขาบอกว่า Inspiration มาจาก FMN Percent อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมนี่คือ Inspiration ของเขาเดี๋ยวผมจะใส่รูปไว้ให้นะครับทุกคนซึ่งผมเข้าไปดูใน fragrantica.com แล้วน้ำหอมกลิ่นนั้นมันมีความเป็น lilac จริงๆครับผม ซึ่ง After Rain Lilac นะครับผมเขาบอกว่ามันมีความ unique floral watery natural fresh feel good แล้วก็ feel like after rain นะครับผมจากที่เราฟังมาเมื่อกี้นี้กลิ่นมันน่าจะมีความเป็นดอกไม้ทุกคนและมีความเป็นน้ำที่มีความบริสุทธิ์นะครับผมเป็นกลิ่นน้ำอะไรเงี้ยเป็นกลิ่นม้อยๆเงี้ยมีความรู้สึกถึงความ fresh ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีนะครับผมแล้วก็กลิ่นเหมือนกับหลังจากฝนตกใหม่ทุกคนหลังจากที่ฝนตกใหม่คุณจะนึกถึงอะไรเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงน้ำหอมตัวนี้กันครับซึ่งโน้ตเขาจะมีกลิ่นของ lilac petitgrain กลิ่น wheat watery note นะครับผม สำหรับ Lilac After Rain นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาใช้น้ำหอมตัวนี้ที่บริเวณหลังมือด้านซ้ายของผมซึ่งมันจะมีน้ำหอมอีก2ตัวที่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเป็น lilac ทุกคนซึ่งทั้ง2ตัวนี้บอกตามตรงนะมันไม่ได้มีอยู่ใน fragrantica.com แต่มันมีตัวหนึ่งใน fragrantica.com ที่บอกว่าเป็นกลิ่น lilac ซึ่งกลิ่นเหมือนกับ2กลิ่นนี้นะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่กลิ่นนี้กันก่อนครับ After Rain Lilac ของ Souvenirs Parfum ครับ ทุกคน สำหรับ After Rain Lilac นะผมพูดตามตรงอ่ะคุณดูสีเสื้อผมอ่ะมันก็สามารถใบ้ได้ใช่ไหมว่ามันกลิ่นจะเป็นโทนไหนนะครับคือกลิ่นของ After Rain Lilac นะทุกคนเปิดมาเขาจะเปิดมาด้วยกลิ่นที่มีความ ฟุ้งๆมีความรู้สึกถึงความสดชื่นแต่ความสดชื่นอ่ะมันไม่ได้สดชื่นแบบแนว citrus นะมันเป็นสดชื่นแบบแนวแบบ ดอกไม้ทุกคนเป็นทุ่งดอกไม้เอางี้ดีกว่าและทุ่งดอกไม้นั้นอ่ะจะเป็นหนักไปในเชิงดอกไม้สีชมพูดอกไม้สีขาวดอกไม้สีม่วงๆทุกคนเข้าใจไหมว่าดอกไม้สีม่วงๆมันจะมีกลิ่นพิเศษของมันที่มีความรู้สึกถึงความเป็นแบบลึกลับมีความแป้งๆนิดนึงในความรู้สึกของผมนะครับซึ่งน้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยในครั้งแรกที่เปิดกลิ่นขึ้นมา คือกลิ่นมันจะมีความสดมีความใหม่มากทุกคนมันเป็นกลิ่นที่เหมือนกับว่าวันหนึ่งคุณเดินเข้าไปในสวนดอกไม้ทุกคนแล้วคุณก็รู้สึกว่าเพลิดเพลินกับดอกไม้นานาพันธุ์แบบสวยงามมากแบบสวยนะครับผม สวยครับ และทีเนี้ยอยู่ดีๆอ่ะฝนมันตกโปรยปลายลงมาทุกคน แล้วทีเนี้ยคุณก็วิ่งหลบฝน และการหลบฝนของคุณนั้นก็คือไปหลบอยู่ในสวนดอกไม้มึงแบบโรแมนติกป่ะโรแมนติกมากเพราะว่า fun fact วันนี้ก็จะมีความโรแมนติกนิดนึงหรือเปล่าวะ <laughs> โอเค ซึ่งจะบอกว่า กลิ่นน่ะมันจะเหมือนกับเราอ่ะเข้าไปหลบฝนแล้วได้กลิ่นดอกไม้โชยขึ้นมาทุกคน มันจะเป็นกลิ่นหลังฝนตกจริงๆ แต่เป็นหลังฝนตกที่อยู่ในดงดอกไม้ทุกคน มันจะไม่ใช่กลิ่นที่แบบว่าดินหินหญ้าขนาดนั้นที่โปรยขึ้นมา เข้าใจ feel นั้นไหม ถ้าสมมุติว่าบางครั้งอ่ะน้ำหอมเป็นกลิ่นที่แบบว่าหลังฝนตกอ่ะเราจะได้กลิ่นหินดินหญ้าใช่ไหมแต่น้ำหอมตัวนี้มันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นหินดินหญ้าขนาดนั้นทุกคน ถามว่ามันมีความกลิ่น green ในกลิ่นไหม ผมก็ไม่รู้สึกถึงความ green ขนาดนั้น แต่รู้สึกถึงกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติครับ ความเขียวขจีมีให้เห็นแต่ว่ามันหนักไปในเชิงดอกไม้สีขาวที่โดนฝนตกใส่ประมาณนั้นทุกคน เอาง่ายๆถ้าคุณจินตนาการนะ ถ้าคุณเคยรดน้ำดอกไม้โดยใช้พวกแบบเขาเรียกไงสปริงเกอร์หรอ ฉีดอย่างเงี้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฉีดลงไปอ่ะ แล้วกลิ่นดอกไม้มันโชยขึ้นมา นั่นคือกลิ่นของน้ำหอมตัวนี้ครับทุกคน ซึ่งผมจะบอกว่าน้ำหอมตัวนี้มันหนักไปในเชิงน้ำหอมที่รู้สึกถึงความเป็น เด็กน้อยใสๆผู้ใหญ่ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเป็นกลิ่นที่มีความลูกคุณหนูมากๆเลยน้ำหอมตัวนี้ทุกคน ถ้าคุณต้องการน้ำหอมสักตัวหนึ่งที่รู้สึกถึงความเป็นคุณหนู ดูแพงดูเป็นคนที่แบบว่าใส่เสื้อสีพาสเทลใส่เสื้อสีขาวใส่เสื้อลายดอกไม้อย่างเงี้ยหรือคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยากจะใช้กลิ่นนี้ไปเดินเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยไม่ใช่เที่ยวกลางคืนแน่นอนทุกคนมันเป็นเที่ยวแบบว่าเดินเล่นกับเพื่อนในสวน หรือเดินเล่นกับเพื่อนในห้างประมาณนี้เป็น feel นี้ใช้กลิ่นนี้ไปเดทได้ไหมได้ครับทุกคนแต่ถ้าคุณจะใช้กลิ่นนี้ไปผับผมไม่แค่แนะนำแล้วผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้ถ้าคุณฉีดก่อนนอน ฉีดเบาๆนะอย่าฉีดเยอะเพราะถ้าฉีดเยอะก็จะมีความเป็นมวลอยู่นะครับฉีดสัก1-2 สเปรย์อย่างเงี้ยก่อนนอนคุณจะหลับฝันดีกลิ่นหนึ่งครับเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าใช้งานง่ายใช้งานได้ไม่ยากครับและผมจะบอกว่ากลิ่นนี้พอมันอยู่ร่างกายเราไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งสุดท้ายอ่ะด้วยความที่เขามีกลิ่นของความเป็นวีดใช่ไหมซึ่งมีความเป็นข้าวๆอ่ะผมจะบอกว่ากลิ่นข้าวสาลีอ่ะคุณอาจจะจินตนาการว่ามันจะเป็นกลิ่นข้าวกูกลิ่นยังไงวะเหมือนข้าวที่เรากินเหรอไม่ทุกคนข้าวก็คืออะไรทุกคน
What?
ข้าวก็คือแป้งจริงไหม <laughs> ดังนั้นสุดท้ายกลิ่นของเขาอ่ะจะมีความเป็นแป้งๆครับแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นแป้งที่แบบว่าเป็นแป้งเหมือนแป้งทาตัวมันเป็นแป้งหอมๆเอางี้ดีกว่านะครับสำหรับ After Rain Lilac ของ Souvenirs Parfum ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายและเป็นกลิ่นที่ดีกลิ่นหนึ่งนะครับผมคะแนนความน่าสนใจคะแนนความน่าซื้อตัวนี้ผมให้ 4.5 เต็ม 5 แล้วกันนะครับผมตอนแรกจะให้ 4 เต็ม 5 แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายทุกคนแล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วยแล้วกลิ่นท้ายๆของเขาอ่ะไอความเป็นเรื่องแป้งอ่ะมันจะเป็นกลิ่นที่ยังคงความทึบอยู่มันไม่ได้สว่างมากทำไมต้องพูดอย่างนี้เพราะมันมีน้ำหอมตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตอนท้ายมันมีความสว่างกว่าตัวนี้แต่ถ้าพูดถึงความติดทนผมว่า Souvenirs Parfum มีความติดทนมากกว่าครับตัวที่ในเว็บ fragrantica.com บอกว่าเป็นกลิ่น lilac ทุกคนซึ่งกลิ่น lilac เป็นยังไง Lilac เนี่ยเป็นกลิ่นของดอกไม้ flower อยู่แล้วง่ายๆนะครับผมและเป็นดอกไม้ที่มีความสีม่วงๆอ่ะคุณนึกถึงดอกไม้ที่มีความแบบช่อๆสีม่วงๆสีอ่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นสีประมาณเสื้อที่ผมใส่มาแหละซึ่งน้ำหอมที่มีกลิ่น lilac ตัวที่ผมอ่านเข้าไปเจอก็คือตัวที่เป็น inspiration ของตัวนี้และก็อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Lanvin Eclat ทุกคน Lanvin ไอตัวที่เป็นน่ารักน่ารักอ่ะเป็นกระปุกกระปุกเป็นกลมๆเหมือนกับที่แขวนอยู่ในต้นคริสต์มาสนะผมรู้สึกว่าขวดมันน่ารักดีนะครับผมซึ่งกลิ่นนั้นน่ะถ้าถามว่ากลิ่นมันเหมือนอะไรผมพูดตามตรงนะกลิ่นมันเหมือนสิ่งนี้ครับ Bvlgari Omnia Amethyst ครับทุกคนแต่ปรากฏว่า Bvlgari Omnia Amethyst อ่ะไม่ติดอยู่ในกลิ่น Lilac ของ Fragrantica.com ซึ่งผมมีความงงมากเพราะว่าไอตัว Lanvin ตัวนั้นมีกลิ่นคล้ายตัวนี้แบบคล้ายมากอ่ะผมก็รู้สึกว่าทำไมตัวนี้ไม่ติดวะผมคิดในหัวนะ คือฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้มาผมคิดในหัวเนี่ยก็คือมันต้องมี Bvlgari สีม่วงตัวนี้แน่นอน1,000,000%แต่พอกดเข้าไปแล้วมันไม่มีก็มีความงงๆเหมือนกันทุกคนใครจะไม่งงนี่ก็งงอยู่นะครับดังนั้นผมขออนุญาตจะมารีวิวน้ำหอมตัวนี้ที่บริเวณหลังมือของผมแล้วกันครับ1 2 3ปึ้ง ทุกคนเปิดมาผมพูดเลยนะครับว่าสำหรับ Bvlgari Omnia Amethyst ซึ่งผมมีอยู่2อันเนี่ย น่ารักดี ซึ่งผมจะบอกว่าถามว่ามันกลิ่นคล้ายกับ After Rain Lilac ของ Souvenirs Parfum ไหม มีความคล้ายทุกคนมีความคล้ายมากๆอ่ะแต่ Bvlgari Omnia Amethyst นะครับผมมันจะมีกลิ่นที่มีความสว่างกว่า Souvenirs Parfum นิดหนึ่งนะครับผมในกลิ่น กลิ่นมันจะมีความหลวมๆหน่อยอ่ะแต่ Souvenirs Parfum อ่ะ กลิ่นเขาจะมีความแน่นแต่เป็นแน่นที่รู้สึกถึงความแบบมีความธรรมชาติธรรมชาติมากกว่ามีความเป็นจริงในชีวิตมากกว่าซึ่ง Bvlgari Omnia Amethyst อ่ะ มันจะเป็นโทนที่มีความสว่างและมีความแป้งๆและมีความหวานมากกว่า Souvenirs Parfum ครับผมดังนั้นถ้าคุณชอบกลิ่นที่มีความหวานกว่า Bvlgari Omnia Amethyst อาจจะหวานกว่าได้แต่ Bvlgari Omnia Amethyst นะครับผมช่วงหลังๆเขาอ่ะเขาจะมีความเป็นแป้งดังนั้นน้ำหอมตัวนี้จะหนักไปในเชิงผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับและน้ำหอมตัวนี้ผมบอกเลยครับว่าถึงมันจะเป็นกลิ่นที่บางเบาอ่ะแต่ถ้าฉีดเยอะก็มีความอึนๆมึนๆเหมือนกันซึ่งไอ้ความอึนในความมึนนั้นอ่ะ มันไม่เกิดใน Souvenirs Parfum ตัวนี้นะครับผมนี่คือความต่างกันกลิ่นอาจจะมีความใกล้กันแบบใกล้กันมากใกล้กันแบบ 80% อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยถ้าฉีดเยอะก็มึนได้เหมือนกันแต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันเป็นกลิ่นที่มีความใช้งานง่ายครับก็คือผู้หญิงคุณจะได้กลิ่นแล้วก็หลงรักเลยโดยไม่ยากครับน้ำหอมตัวนี้มันใช้ได้ทุกโอกาสเหมือนกันการใช้งานคล้ายกันมากๆครับผมแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้ความติดทนมันไม่ค่อยทนมากแต่ถ้าคุณอยากให้มันทนระดับเดียวกันกับ Souvenirs Parfum ที่ชื่อว่า After Lilac นะ ก็คือ After Lilac ฉีดครั้งเดียวปึ้งจบแต่ตัวนี้จะต้องเบิ้ล2สเปรย์กลิ่นถึงจะมีความกลิ่นคนที่มีความใกล้กันและความเบิ้ลก็คือต้องเบิ้ลอันนึงกระจายปุ๊บและอีกอันนึงอ่ะเป็นก้อนติดอยู่นะครับผมกลิ่นถึงจะอยู่ได้เท่าๆกันพอๆกันแต่ปลายๆกลิ่นก็ไม่ได้ความเหมือนกันเท่าไหร่นะแล้วก็อีกตัวนึง Q Paste ทุกคน ตัวนี้มีชื่อว่า I'm Just Me Eau de Parfum ของ Q Paste นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วผมจะบอกว่าน้ำหอมอันเนี้ยพออยู่ไปสักพักหนึ่งผมบอกเลยครับผมมันไม่ได้โดนแดดเลยอ่ะ อันนี้วางแบบพ้นแสงแดดมากอ่ะ คุณสังเกตไหมว่า มันมีความขุ่นๆขาวๆที่ขวดครับ มันขุ่นขึ้นมาได้ยังไงไม่อาจทราบได้นะครับผม แต่ผมจะขออนุญาตฉีดกลิ่นนี้ ซึ่งแบบมันยี้มากเลยผมพูดตรงๆ มันไม่ใช่น้ำหอมแล้วอ่ะทุกคน มันไม่ใช่น้ำหอมแล้วว่าสั้นหนึ่งสองสาม เนี่ยอ่ะจะหาว่าตอแหลอีกอ่ะ เหมือนครีมไหมเห็นปะเออมันเหมือนครีมมากกว่าเป็นน้ำหอมว่ะ ซึ่งแบบไม่รู้ว่าอธิบายไม่ถูกอ่ะอนุญาตเช็ดก่อน <laughs> เอาผ้าม่านมาเช็ดเนาะ คือ I am just me ของ Q Press เนี่ย เขาก็มีความรู้สึกอารมณ์คล้ายๆกับ Bvlgari Omnia Amethyst คล้ายๆกับAfter Rain Lilac ของ Souvenirs Parfum แต่กลิ่นของเขาอะมีความยิ่งกว่าทุกคน คือมันพยายามที่จะคล้ายๆกับตัวของ Bvlgari นี่แหละ เพราะ Bvlgari อะเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่า inspiration ของตัวนี้นะ แต่เขาทำกลิ่นได้ตึกกว่า มีความรุนแรงกว่า มีความแบบว่า ฉันอยากคล้ายกับ Bvlgari Omnia Amethyst แต่ฉันจะทำกลิ่นที่มีความแรงไปเลยนะครับผม มันก็เลยทำให้กลิ่นเนี้ย มีความเปรี้ยวของกลิ่นมากกว่า มีความโดดของกลิ่นมากกว่า มันจะบอกว่าเปรี้ยวไหมก็ไม่ใช่อ่ะ แต่มันมีความโดดๆของกลิ่นมากกว่าทุกคน ดังนั้นนะครับผมน้ำหอมตัวนี้เป็นกลิ่นที่ถามว่าใช้ดีไหม ผมว่ามันใช้ดีนะ กลิ่นหอมดีแล้วก็ราคาน่ารักดี ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าบายๆซื้อไปเลยนะครับผม แต่ผมมีความรู้สึกว่านั่นแหละอยู่มาไม่ถึงปีอ่ะพูดตามตรงมันก็กลายเปลี่ยน texture เป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็มันมีความตึบกว่าทุกอัน แต่กลิ่นติดทนพอๆกันนะครับผมโอเค ถ้าพูดถึงความติดทนนะ ผมมีความรู้สึกว่า Souvenirs Parfum After Rain Lilac อ่ะติดทนที่สุดรองลงมาก็คือ Bvlgari Omnia Amethyst ซึ่งจริงๆแล้ว2ตัวนี้หักล้างกันนะ ถ้าฉีดเบิ้ลนิดนึงอ่ะก็กลิ่นพอๆกันครับ ติดทนพอกันส่วนตัวเนี้ยของ Q Paste อ่ะผมว่าเขาก็ติดทนแหละ แต่ว่าไม่รู้สิผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันตึบมากกว่า ถ้าคุณไม่อยากได้น้ำหอมที่มีความตึบมากอยากได้น้ำหอมที่มีความละมุนนะคุณอาจจะต้องเลี่ยงตัวนี้เพราะว่ามันมีกลิ่นคล้ายก็จริงแต่มันทำให้ตึบกว่านะทุกคน นี่ก็คือทั้งหมด 3 กลิ่นที่ผมหามาให้ ที่เป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเป็น lilac ครับผมผมลืมบอกราคาของ Souvenirs Parfum ตัวนี้นะครับผม 10 ml 370 บาท 30 ml 1,090 บาท 50 ml 1,790 บาท และ 100 ml 3,490 บาทครับผมเป็นราคาที่น่ารักและก็คุ้มค่าเหมาะกับราคามาก ดังนั้นเป็นกลิ่นที่คุณสามารถไปซื้อได้เลย เป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกว่าบายๆซื้อได้ทุกคน หอมดีและผมแอบรู้มาว่าน้องเทียนนะครับผมชอบกลิ่นนี้เหมือนกัน และน้องเทียนบอกว่ามันมีกลิ่นคล้ายๆกับสบู่ตัวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวรอน้องเทียนพูดในคลิปแล้วกันนะครับว่าเป็นสบู่อะไรครับผม ดังนั้นสุดท้ายทุกคน มาถึงสิ่งนี้นั่นก็คือ fun fact ทุกคน <laughs> มีใครรอสิ่งนี้บ้างผมมารอพูดเองนะครับ ซึ่ง fun fact อันนี้เกี่ยวกับ Souvenirs Parfum นั่นก็คือ Souvenirs Parfum กับช่อง Bankza Channel เป็นแฟนกันหรือเปล่าทุกคนวิ เล็งมาก <laughs> ทุกคนทายกันว่าเราสองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่า ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักมึงไม่ต้องทายหรอกเอาจริง เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับผมเป็นพี่น้องกันนั่นแหละประเด็นก็คือฉันพูดตามจริงอ่ะฉันชอบเขามึงกูชอบเขาจริงและการชอบของผมอ่ะผมพูดตามตรงนะยังไม่เคยเห็นหน้ามันเลยแค่คุยกันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มีความแบบเขามีความเป็นผู้ใหญ่ทุกคนเขาอายุยังไม่ได้เยอะมากผมบอกอย่างนี้ดีกว่าแต่เป็นคนที่มีความคิดความอ่านมากกว่ากูอ่ะเอาจริง เขามีความคิดถึงความเป็นผู้ใหญ่ผมแบบเป็นคนหนึ่งนะที่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งผมจะมีแฟนสักคนเนี่ยผมอยากได้แฟนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ทุกคนอาจจะอายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่าก็ได้แต่รู้สึกว่าควบคุมกูได้เพราะว่าผมเป็นคนที่มีความแบบไม่ใช่ว่าเป็นคนดื้อด้านนะแต่เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงมากๆและเป็นคนที่แบบว่านิสัยดันทุรังในระดับหนึ่งอะดังนั้นอะต้องเป็นคนที่ควบคุมผมอยู่ต้องควบคุมความเป็นเด็กของผมได้ซึ่งเขาเป็นคนแบบนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยชอบคนนี้แล้วก็ค่อยๆคุยกันถามว่ารู้สึกดีไหมมันก็รู้สึกดีนะแต่ว่าวันหนึ่งอ่ะทุกคนพอเราคุยไปเราก็รู้ว่ามันเป็นได้แค่ไหนทุกคนถ้าเขาอยากให้เราเป็นพี่น้องเราก็ควรจะเป็นพี่น้องเขาและอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าผมเป็นเกย์สมมติทำเหี้ยอะไรล่ะ เรื่องจริงแล้วเขาเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้น้อยมากๆมันน้อยมากทุกคนผมจะบอกว่าซีรีส์วายในประเทศไทยอ่ะบางทีผมก็ดูเอาบันเทิงนะแต่ว่าความเป็นจริงอ่ะมึง ขอซีรีส์วายด่ากูแล้วอ่ะวันนี้มีคนด่าเยอะเหมือนกันนะก็คือแบบว่าเขาค่อนข้างที่จะเซนมาว่าบางทีผู้ชายจริงไปชอบกับเกย์อย่างเงี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นได้ยากมากๆทุกคนมันเกิดขึ้นในเปอร์เซ็นต์น้อยมากดังนั้นอ่ะมันถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ครับแต่ว่ามันน้อยมากๆและกรณีนี้ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แค่พูดความในใจออกไปเราก็พยายามเต็มที่แล้วที่จะจีบมันก็พูดตามตรงว่าจีบมันจริงๆก็จีบเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ ซึ่งผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ควรจะพูดกันผมไม่แนะนำให้ทุกคนนะครับผมจะไปบอกชอบใครถ้าคุณจิตใจไม่แข็งพอที่จะเจอกับคำว่าผมไม่ได้ชอบพี่หรือผมไม่ได้ชอบคุณฉันไม่รักเธออะไรอย่างเงี้ยผมแค่จะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่จิตใจไม่เข้มแข็งพอไม่ต้องบอกก็ได้ครับผมเก็บเอาไว้อย่างนั้นเพราะว่าความจริงอาจจะทำให้คุณช็อกก็ได้แต่สำหรับผมอะผมคนที่มีความรู้สึกว่าถ้าสมมติผมชอบอะไรผมชอบใครผมบอกทันทีไม่ได้บอกทันทีใน2วันที่เจอกันนะแต่หมายถึงว่าให้ใช้ระยะเวลาให้หัวใจเราบอกนะครับว่าเรารู้สึกยังไงแล้วก็ต้องรับให้ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นและผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราบอกไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนถ้าคุณกล้าที่จะบอกอ่ะเราไม่มีทางรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราเดินไปวันนี้พรุ่งนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเราแล้วเราเสียชีวิตแล้วเราไม่ได้มีโอกาสที่จะบอกเขามันเป็นอะไรที่แบบว่าอัดอั้นในใจถ้าคุณกล้าที่จะบอกไปเลยครับการบอกรักใครไม่ใช่เรื่องผิดเพียงแต่ว่าคุณจะต้องรับให้ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะต้องมีหัวใจที่เข้มแข็งพอและผมกำลังใจให้ทุกคนที่มีความรักนะครับผมขอให้คุณเจอคนที่ดีแล้วก็บอกกับตัวเองด้วยว่าขอให้กูเจอคนดีๆครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน